สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับอาจารย์ครับ จะมาเล่าความฝันสู่ฟังทุกคน เมื่อคืนนี้นะ ฝันแบบก็พอไหว้พระสวดมนต์เสร็จใช่ไหมเมื่อคืนนี้ไหว้พระสวดมนต์เสร็จนะ อาจารย์ก็ฝันเห็น แต่มันจะเป็นเหมือนงูก็จะไม่เหมือนงูนะทุกคนนะ เมื่อคืนเนี้ยฝันจะเหมือนงูก็ไม่เหมือนงู จะเป็นเหมือนคนก็ว่าจะเป็นเหมือนคน แต่มันจะไปอยู่ที่โรงเรียนน่ะ ที่จะเป็นโรงเรียนเก่าที่อาจารย์เคยเรียนตอนประถมนะตอนที่อาจารย์เรียนประถมนะเป็นโรงเรียนเก่าแล้ว ในครั้งนี้นะอาจารย์อ่ะฝันเห็น โรงเรียนอาจารย์อ่ะ ที่อาจารย์เคยเรียนตอนประถมอ่ะ4 คืนติดเลยนะฝันเห็นโรงเรียน4 คืนติด ก็เลยได้ตัดสินใจโทรไปถาม เลข <laughs> โทรไปถามบ้านเลขที่โรงเรียน บ้านเลขที่โรงเรียนบ้านเลขที่28ทุกคน บ้านเลขที่โรงเรียนบ้านเลขที่28ก็ไปถามมาแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วทีนี้พอไปที่โรงเรียนเสร็จนะมันก็จะเป็นแบบว่าให้ไปอาบน้ำให้ไปเหมือนกับเหมือนเคยอยู่เป็นแบบที่เราไปเคยเรียนอะไรอย่างนี้นะแล้วทีนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นเหมือนงูก็ไม่เหมือนงูแต่เป็นผู้หญิงออกมานะเห็นแค่ครึ่งตัวเห็นแค่ครึ่งตัวเนี่ยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทุกคนหรือว่าจะเป็นแม่นาคีมาให้โชคหรือเปล่าทุกคนนะอันนี้อาจารย์ฝันนะ ฝันแต่ ฝัน4 คืนติดเลยนะก็เลยเอ๊ะท่านจะให้โชคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือความฝันทุกคนก็อย่าไปเชื่อมากมายนะมันเป็นความฝันที่อาจารย์ฝันนะทุกคนเนาะ แต่อาจารย์ฝันก็คือว่า ไปโรงเรียนนี่แหละแต่บ้านเลขที่โรงเรียนมันบ้านเลขที่28ทุกคนแต่ในความฝันเห็นเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม หน้าตาแบบนี้เลยหน้าตาจะคล้ายๆนี่แหละหุ่นแต่จะเป็นหุ่นเล็กกว่านี้นะอันนี้หุ่นเล็กแล้วก็ไม่สูงมากเท่าไหร่แต่ผิวพรรณหน้าตาผมอะไรต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่ผมจะเป็นออกดำๆยาวๆแบบนี้แหละแล้วเขาก็บอกโชคเขาก็บอกว่า เขาก็บอก74 74 74อย่างเงี้ยบอกเลขอย่างงี้นะทุกคนนะบอกเลขอย่างเงี้ย74 74เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโชคลาภอะไรหรือบารมีของ แม่นาคีจะให้โชคลาภหรือเปล่าขอบารมีแม่นาคีเปิดโชคลาภให้ลูกนะเนี่ยอันนี้ก็คือความฝันทุกคนนะยังไงก็ขอให้แม่นาคีบอกเลขแล้วเนาะอันนี้ก็คือเลขความฝันนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกอะไรยังไงแต่ก็เป็นแนวทางเสี่ยงโชคก็แล้วกันนะทุกคนเนาะก็มาเล่าความฝันสู่ฟังฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันแบบนี้มันจะเป็นอะไรยังไงนะก็ลองเอาดูเนาะ สำหรับคนชอบเสี่ยงโชค เอาเป็นแนวทางนะทุกคนเอาเป็นแนวทางนะประกอบนะไม่สนับสนุนให้ทุกคนไป เล่นการพนันหรืออะไรต่างๆนะก็เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูเพราะว่าความฝันฝันมาแบบนี้นะมันก็เคยโชคลาภเนาะ ก็เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูครับ